เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ กองประกวดมิสแกรนด์ราชบุรีโดย พี ดี คนเก่งอย่างคุณจินตชานะคะ ผู้บริหารบริษัทมอนติคาร์โลเซอร์วิสจำกัด ได้จัดการประกวดในรอบ final นะคะของมิสแกรนด์ราชบุรีขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยสาวงามผู้ที่สามารถชนะใจคณะกรรมการนะคะ คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นผลสำเร็จ คือสาวแป้งร่ำวรวลัญช์นั่นเองค่ะ
ครับก็เอ่อวันนี้สนุกมากครับ ถือว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยความราบรื่นครับครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวนะครับเอ่อวันนี้มาอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับขอบคุณแฟนๆทางบ้านด้วยที่ราชบุรีนะครับ
ค่ะก็แป้งร่ำก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก็วันนี้แป้งร่ำทำได้แล้วนะคะแม่ๆวันนี้ที่หนูพยายามมาตลอดแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งนั้นที่ปีนี้เป็นปีแรกที่หนูลงประกวดนะคะ ตอนนี้แป้งร่ำทำได้แล้วนะคะมิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอขอบขอบคุณพีดีค่ะ ขอบคุณจังหวัดนะคะ ขอบคุณสถานที่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ บ้านนางงามมังกรทองค่ะ ขอบคุณครอบครัวนะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าหนูยังมีด้อมที่จำนวนไม่มากเท่าคนอื่น แต่หนูเชื่อว่า ตัวหนูที่เป็นหนูในวันนี้นะคะ จะทำให้หนูมีด้อมและมีแฟนคลับนะคะ พี่ๆที่ชื่นชอบนางงามจะรักหนูนะคะ และเดินทางไปด้วยกันมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะว่า หนูแปลกอยู่แล้วค่ะ หนูจะสร้างความโดดเด่นค่ะ หนูจะพามิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของเราไปสร้างความแปลก สร้างความโดดเด่นแน่นอนค่ะ เราจะต้องเป็นตัวเต็ง ตัวตึง ในมงใหญ่ มงทองแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ถ้าศักยภาพด้านการเดินค่ะ หนูยัง หนูคิดว่ายังไม่สุด คือเราพัฒนาก้าวกระโดดมากก็จริงค่ะ แต่ว่าเรายังไปได้ไกลอีกค่ะ หนูคิดว่าหนูยังเดินได้สับ อยากให้ครองใจแกนได้มากกว่านี้อีกค่ะ แล้วหนูก็จะพยายามทุกวันที่หนูก็ซ้อม เพราะว่าหนูรู้ตัวดีว่ามันยังดีไม่พอค่ะ และหนูก็จะทำให้มันดีให้พอให้ได้ค่ะ
ครับก็หลังจากวันนี้เนี่ยเอ่อเราเราได้ตำแหน่งกันแล้วเนี่ยนะครับ ทางเราก็คงจะต้องปรึกษากัน เพราะตอนนี้เรากลายเป็นทีมเดียวกันแล้วนะครับ เราก็คงจะต้องช่วยๆกันครับ ฝากเอ่อทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับพ่อแม่นางงามแล้วก็ เอ่อผู้ชมแฟนคลับทางบ้าน พี ดี นะเอ่อทางบ้านราชบุรีนะครับช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับหวังว่าปีนี้เป็นปีแรกของผมเหมือนกันแล้วเป็นปีแรกของน้องเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเราน้องเขาบอกเขาจะสร้างความแปลกเดี๋ยวผมจะช่วยเขาให้เขาแปลกจริงๆนะครับ
ค่ะพี่ๆค่ะพ่อพ่อแม่แม่นางงามค่ะ ตอนนี้ก็หนูมีด้อมอยู่เท่านี้ หนูคิดว่าวันพรุ่งนี้วันมื้อลืนนี้หรือวันต่อๆไปหนูอยากให้มันมีเป็นเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยรักช่วยเอ็นดูแป้งร่ำคนนี้ด้วยนะคะ แป้งร่ำที่สะกดด้วยรอเรือนะคะ
แฟนๆ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารนะคะ การทำกิจกรรมของสาวแป้งร่ำนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของ มิสแกรนด์ราชบุรีได้เลยนะคะ